และในลำดับต่อไปขอเรียน
122 รูป เนื่องในวันที่ระลึกการตั้งเมืองอุดรธานี กราบนิมนต์ครับ 2 ท่านผู้มีเกียรติที่ยังไม่ได้เข้าจุดเพื่อที่จะร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรก็ขอความกรุณาท่านได้ เข้าตามจุดที่กระผมได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ในขณะนี้ พระท่านพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีประธานในพิธี คณะทายาทราชนิกูลทองใหญ่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับกำลังประกอบพิธีในการทำบุญตักบาตร พระสงฆ์100 ที่ท่านได้นำมาในขณะนี้ท่านได้งดขึ้นสักการะบวงสรวง แด่พระจะประกอบพิธี วางพานพุ่มดอกไม้สดถวายเป็นราชสักการะในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้สักการะไว้ชั่วครู่ก่อนนะครับภายหลังจากพิธีการวางพานพุ่มดอกไม้สดเสร็จสิ้นก็จะ ในการรำบันทึกสถิติโลกเพื่อบันทึกลงใน World Record ใน Guinness Book นั้นนะครับในขณะนี้เป็นช่วงพิธีการในการเตรียมตัวเข้าสู่บริเวณบันทึกสถิติโลกนะครับขอความกรุณาท่านได้ เตรียมการแล้วก็เตรียมการตรวจนับ เพื่อจัดผู้ที่จะร่วม นะครับ การชี้แจงน่าจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ เร่งรัดด้วยครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ ประกอบพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็เข้าสู่พิธีการ
จะมีการรำบวงสรวงอยู่นะครับ ของงดใช้พื้นที่ก่อนนะครับ
ติสรเนนะสห ติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุ ตติยัมปิมะยังพันเตวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธัมมังสรณังธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ติยัมปิ
มุนินโตสันเต
เสริมสร้างความมั่นคง แก่ประเทศชาติศาสนาณกระหม่อม อัญเชิญดวง แม้จะสถิตอยู่
มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วยความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง บวงสรวง
นางกฤษณา ธีรวุฒิ ดร.กีรติธน
โอ้เริ่มเบียดแล้วครับ
นาย